วันนี้ได้กุ้งสดๆมาจากพัทยานะคะ ซื้อมาจากชาวประมงเลย ตัวใหญ่มาก เนี่ยตอนแรกนึกว่าขี้จริงๆมันคือไข่นะ ไปหาใน Google มา แหมเกือบทิ้งแล้วเชียตัวเบลเริ่มใหญ่มากค่ะ วันนี้จะทำกุ้งผัดกระเทียม ไซส์กุ้งมันไม่เท่ากันนะ เราก็จะทำการทอดตัวใหญ่ไปก่อน ให้น้องเขาแบบสุกเหลืองหอมกรอบน่าทานแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะไปผัดกระเทียมนะคะ เอากระเทียมลงไปผัดกับน้ำมันหรือเนย เอากุ้งลงไปคลุกคลุกคลุกแบบนี้เลย คลุกแล้วก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยนะ ชอบแบบไหนเนี่ย โอ้ยในที่สุดก็ปรุงเสร็จแล้ว น่าทานมากเลย เราก็ใส่แค่ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำปลาแล้วก็น้ำตาล ปรุงง่ายๆ เกลือนิดหน่อย เอาหอมและกระเทียมเจียวโรยข้างหน้า น่ากินมาก